เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อแขนสี่ส่วนผ้าชีฟองนะคะ คือในเนื้อผ้าเขาจะมีความเป็นแบบ texture burn out ในตัวก็คือจะมีเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นสี tone on tone เหลือบๆ แล้วก็พิมพ์ลายดอก คือลายดอกตัวนี้จะมาเป็นแบบกราฟิกหน่อยๆ ช่อใหญ่ๆ ซึมๆ นะคะ ไม่ได้เป็นดอกชัดหวานมาก มาพร้อมทรงคอกลมแบบตีต่ำนะคะ คือจะไม่ได้เป็นคอชิดสูง แล้วก็ใส่ระบายโดยรอบ พร้อมตัดต่อนะคะ ใส่ระบายแถบเล็ก แล้วก็เชื่อมเป็นระบายแบบเป็นเครปคลุมช่วงไหล่นะคะ สวยมาก คือเวลาใส่ถ้าสมมติว่าใส่สอดในอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบเหมือนมี layer ของผ้าเครปคลุมช่วงไหล่อยู่ ด้านหลังก็จะเจาะกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ทรงแขนสี่ส่วนนะคะ ขอบแขนใส่เป็นสม็อกยางยืด คือจริงๆเวลาใส่ก็อาจจะแบบแขนประมาณสามส่วนไม่ได้ยาวมากนะคะ รุ่นนี้ มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีเขียวครีม ดำฟ้านะคะ แล้วก็ดำแดง สวยทั้งสามสีเลย สีสดแบบชัดมากนะคะ ตัวนี้ใส่เทศกาลออกงานก็ได้ หรือว่าใส่ summer ตัวนี้ก็สวยค่ะ เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อแขนสี่ส่วนผ้าชีฟองนะคะ คือในเนื้อผ้าเขาจะมีความเป็นแบบ texture burn out ในตัวก็คือจะมีเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เป็นสี tone on tone เหลือบๆ แล้วก็พิมพ์ลายดอก คือลายดอกตัวนี้จะมาเป็นแบบกราฟิกหน่อยๆ ช่อใหญ่ๆ ซึมๆ นะคะ ไม่ได้เป็นดอกชัดหวานมาก มาพร้อมทรงคอกลมแบบตีต่ำนะคะ คือจะไม่ได้เป็นคอชิดสูง แล้วก็ใส่ระบายโดยรอบ พร้อมตัดต่อนะคะ ใส่ระบายแถบเล็ก แล้วก็เชื่อมเป็นระบายแบบเป็นเครปคลุมช่วงไหล่นะคะ สวยมาก คือเวลาใส่ถ้าสมมติว่าใส่สอดในอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบเหมือนมี layer ของผ้าเครปคลุมช่วงไหล่อยู่ ด้านหลังก็จะเจาะกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ทรงแขนสี่ส่วนนะคะ ขอบแขนใส่เป็นสม็อกยางยืด คือจริงๆเวลาใส่ก็อาจจะแบบแขนประมาณสามส่วนไม่ได้ยาวมากนะคะ รุ่นนี้ มาทั้งหมดสามสีนะคะ มีเขียวครีม ดำฟ้านะคะ แล้วก็ดำแดง สวยทั้งสามสีเลย สีสดแบบชัดมากนะคะ ตัวนี้ใส่เทศกาลออกงานก็ได้ หรือว่าใส่ summer ตัวนี้ก็สวยค่ะ